สวัสดีครับ <laughs> ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องสวนเกษตรมือใหม่นะครับ วันนี้ก็ มาที่สวนกล้วยเหมือนเดิมนะครับ เมื่อวานไม่ได้มานะครับพอดีก็ติด งานช่วยงานแม่บ้านที่ ในบ้านก็เลยไม่ได้มาสวนนะครับ แล้วช่วงนี้ฝนตกทุกวันเลยนะครับ ก็เลย จะเห็นว่า หญ้าขึ้นเริ่มยาวอีกแล้วนะครับ ก็คงได้เวลานะ <laughs> เสาร์อาทิตย์นี้ก็คงจะต้อง ออกแรงนะครับ ฝูงบินต่ำนะครับต้องออกปฏิบัติการอีกแล้วนะครับนะหญ้าเริ่มยาวอีกแล้ว นะครับ อ่า ก็ อดไม่ได้นะครับที่จะมา ชมสวน นะครับ เป็นความสุข นะครับ พอได้มาทำสวนได้ปลูกได้อะไรแล้วก็ได้มาเห็นนะครับ ความก้าวหน้าการเจริญเติบโตก็มีความสุขนะครับ อ่าอันนี้ ให้มาดูนะครับก็ เมื่อวันก่อนก็ไม่ได้ทำ คลิปให้ดูนะครับอ่าอันนี้ก็ผมก็ทำแปลง เล็กๆนะครับแปลงเล็กๆแล้วก็เอาเมล็ด สโหนนะครับ เมล็ดสโหนมาโรยไว้ นะฮะ ก็กำลังกำลังแตกนะครับ เมล็ดสโหน นะครับ ก็มีแนวคิดว่า จะ เอาเชื้อเห็ดตับเต่านะครับ เอามาใส่ไว้ ให้เจริญเติบโตกับรากของต้นแคนะครับ แล้วก็ต้นสโหนเนี่ยนะครับ เนี่ยก็เลยมาโรยต้นสโหนไว้ นะแนวเดียวกับต้นแคนะครับ อ่ะ อันนี้ก็ ฝนลงมาช่วยรดน้ำให้ก็เริ่มงอกออกมาแล้วนะครับ เริ่มงอกออกมาแล้ว อ่า แล้วก็นี่ต้น ยอนะครับต้นยอที่วันนั้นที่ อ่าบอกว่าจะรอดหรือเปล่ารอดหรือไม่นะครับอ่า วันนี้ก็ เขียวขึ้นมานะครับชูยอดขึ้นมาแล้วก็น่าจะรอดแน่นอนนะครับนะ รอดแน่นอนนะครับ อ่า อันนี้กล้วยหอมคาเวนดิชก็แตกยอดขึ้นมาสูงแล้วนะครับ อ่า อ่า อันนี้ก็เป็นกออ้อยนะครับ ก็แตกขึ้นมา หลายหน่อเลยนะครับอ่าก็ กัดข้างหน้าก็จะเป็นกออ้อยที่ ยังไม่รู้ว่าจะเคี้ยวไหวหรือเปล่านะครับ <laughs> แต่จุดประสงค์ก็คือแม่บ้านนะครับแม่บ้านเขาก็ชอบนะครับนะ แต่สมัยเด็กๆผมก็ชอบมากเลยนะครับนะอ้อยนี่ นะครับ อ่า อันนี้ก็เป็นบ่อน้ำนะครับ อ่าก็ใช้น้ำตรงนี้นะครับเวลาฝนไม่ตกผมก็ใช้น้ำตรงนี้นะครับ อ่าโดย ปั๊มน้ำขึ้นมาจากบ่อตรงนี้นะครับ นะ แล้วก็เป็นบ่อเดิมที่ เขาขุดไว้แล้วนะครับนะ ขุดไว้แล้วแต่ก็ เสียอย่างหนึ่งก็คือนะฮะมันอยู่ ในที่ผมครึ่งหนึ่ง ไปอยู่ที่ตรงข้ามที่ใกล้เคียงอีกครึ่งหนึ่งนะครับนะฮะ <laughs> ก็คือ เดิมเนี่ยนะครับที่ตรงนี้นะครับกับที่ข้างๆนี่ก็คือ เป็น มีเจ้าของ คนเดียวนะครับเจ้าของคนเดียวกันแต่นี้ก็ มีการแบ่งให้ลูกให้หลานนะครับแบ่งให้ลูกให้หลาน นะครับ แล้วก็เลย เหลือที่ตรงนี้ นะที่ ผมก็ เหลือถึง ให้ผมมาซื้อก็เลยเป็นที่ตรงนี้นะครับ นะส่วนที่ข้างๆก็จะเป็นของเจ้าของเดิมนะครับ เพราะนั้นก็ บ่อตรงนี้ก็เลย อยู่ครึ่งเดียวนะ คือเดิมนี่ฝั่ง ที่ติดกันนี่เขาใช้อยู่นะครับแต่ปัจจุบันเขาก็ไม่ใช้แล้วนะครับก็ได้ คุยกันแล้วนะครับคุยกับที่ข้างๆแล้ว นะก็ผมก็ขอใช้ น้ำบ่อนี้นะครับนะโอเค ก็ใช้ สูบน้ำนะครับ จากบ่อนี้ขึ้นมานะครับ นะ โดยใช้ลักษณะนี้นะครับก็เป็นท่อ นะก็ใช้ ปัจจุบันก็ยังไม่มีไฟฟ้าเข้านะครับก็ต้องใช้ ไดโวโดยใช้แบตเตอรี่นะครับ นะ แบตเตอรี่ผมเวลาผมมาสวนผมก็จะ ติด นะติดแบตเตอรี่มาที่ท้ายรถนะครับ นะ เวลา รดน้ำ นะครับ ตักน้ำไปรดนะใช้ตักนะครับ ตักไปรดหมดโอ่งก็ ปั๊มขึ้นมาใส่นะครับปั๊มขึ้นมาใส่ไว้ นะครับ อ่าไม่ใกล้ไม่มาดูแค่วันเดียวนะครับ ไม่มาสวนแค่วันเดียว นะฮะ ก็ ต้นกล้วยก็ออกปีอีกหนึ่งต้นแล้วนะครับนะฮะ เป็นต้นที่สี่แล้วนะครับโอ้ยเป็นต้นที่สี่ นะ ปีนี้นะลักษณะนี้น่าจะเป็นกล้วยน้ำว้านะครับนะ กำลังออกมา ไม่มาดูแค่วันเดียวนะครับ ช่วงนี้ฝนลงบ่อยนะครับแล้วฝนลงบ่อยก็ ผมก็เลย นะ เอาต้นผักชูรสนะครับ นะผักชายาเนี่ยนะครับ เอามาปักนะเป็นแนว ที่นะครับซึ่งติดกับถนนด้านหน้าเนี่ยนะครับนะ ซึ่งเดิมก็มีอยู่ อ่า ออกมานิดหน่อยนะครับ นะ พอดีเห็นช่วงนี้ฝนลง มาช่วยลดดีก็ ผมก็ เอาปลูกเป็นแนวนะครับ เป็นแนวเขตข้างถนนนี้นะครับ ก็ จุดประสงค์ก็คืออยากให้เป็นรั้วกินได้นะครับนะ ซึ่งในปัจจุบันเนี่ยเพื่อนบ้านก็มาเด็ดกินกันเป็นประจำนะครับ นะ นอกจากทำตรงนั้นแล้วนะครับทำเป็นแนวเขต ต่อไปแล้วนะครับ นะบริเวณตรงช่องตรง ที่เหลือนั่นก็เป็น ที่สำหรับเอารถเข้ามาจอดนะครับก็พอประมาณนะครับนะ พอรถ เข้ามาจอดได้สะดวกนะครับ อ่า อ่านอกจากนั้นเวลาผมมานะผมก็จะอ่า พก เหล็กแหลมๆอันนี้มาด้วยนะครับ เหล็กจริงๆเหล็กแหลมอันนี้เอาไว้สำหรับเก็บขยะนะครับ นะ เอาไว้ทิ่มนะถุงพลาสติกอะไรที่อ่า คือที่นี้ผมไม่ได้ยังไม่ได้มาอยู่ครับก็คอยจะมี เศษขยะนะ ปลิวมาหรือมีคนมาทิ้งนะครับผมก็ เอาไว้สำหรับเสียบ เอาไปทิ้งที่ อ่าถังขยะตรงนี้นะครับ อ่า อ่า นอกจากนั้นนะครับเหล็กอันนี้ก็ มีใช้ประโยชน์อีกนะครับ ก็คือเดิมเนี่ย นะฮะ เดิม ผักชูรสที่ผมปลูกไว้เนี่ยนะครับที่ต้นใหญ่ๆแล้วนี่ก็ มันจะมีเนี่ยอย่างต้นนี้ก็ต้นต้นแรกนะครับที่ปลูกไว้ นี่ก็ต้นแรกนะครับนี่ต้นแรก นะครับจะเห็นว่ามันมีระยะห่างนะครับมีระยะห่าง นะมีระยะห่างนะครับ พอมีระยะห่างนี่ อ่า ผักชูรสที่ผมตัดนะกองกองไว้ที่โคนเนี่ยนะครับ มันก็ออกรากนะออกรากง่ายมากนะครับนะพอออกรากแล้วผมก็ เสียงรถรบกวนหน่อยนะครับนะพออยู่ติดถนนนะครับ <laughs> อ่า พอกิ่งชูรสที่ออกรากนะครับ ผมก็เห็นเห็นว่าคิดว่านะครับ เอามาปัก นะครับ แซมนะฮะในส่วนที่ห่างนี่ดีกว่านะครับผมก็ใช้เหล็กตัวนี้แหละครับ นะฮะ เจาะไปรูนะครับ เจาะไปรูลงไป นะครับ เจาะไปรูง่ายๆนะครับ เจาะไปรูแล้วก็ เอา อ่า ผักชูรสที่ออกรากเนี่ยนะครับนะกิ่งผักชูรสที่ออกรากไว้แล้วเนี่ยแล้ว ผมก็เอามาเสียบเสียบแซมแซมไว้นะครับ นะจะเห็นว่ามีเล็กๆเนี่ยผมแล้วเอามาเสียบแซมไว้ เพื่อให้ว่ามันเป็นแนวเขตที่ ชิดขึ้นนะครับ ก็ ให้ดูมันไม่ ห่างโล่งจนเกินไปนะครับผมก็จะเอามาแซมไว้นะครับ นะ นะ นะเอามาแซมไว้ตลอดนะครับ แซมไว้ให้ตลอด ให้ดูเป็น ทึบขึ้นนะแนว ไม่มีช่องว่างนะครับไม่มีช่องว่าง นะทั้งสองด้านนะครับทั้งสองด้านทั้งฝั่งนู้นด้วย นะครับ แต่ตรงที่ลงใหม่เนี่ยนะครับตรงที่ผมปลูกใหม่นี่ก็ก็ยังยังยัง ยังห่างอยู่นะครับ ที่ทำไว้ห่างๆนี่ก็คือจุดประสงค์เพราะว่า ปัจจุบันพอ ผมมาอยู่เนี่ยมาอยู่ติดถนนนะครับแล้วก็อาจจะมี พอจะมีพวก มอเตอร์ไซค์นะครับ ขี่ผ่านเข้ามาก็เปิดช่องให้เขาขี่เข้ามาหน่อยนะครับ เดี๋ยวพอมันโตนะครับ เดี๋ยวพอมันต้นมันใหญ่พุ่มมันก็จะใหญ่ปิดไปเองนะครับ เดี๋ยวพอต้นใหญ่แล้วผมก็ค่อยค่อยมาแซม ต้นเล็กๆนะครับ อันนี้ก็เป็นช่องว่างที่ สำหรับเอารถเข้ามาจอดนะครับ อันนี้ก็เป็น รถ เพื่อนบ้านนะครับที่ก็ อนุโลมให้เขา มาจอดได้นะครับนะ ผมก็มีมีคันเดียวนี่แหละครับนะ คันคู่ชีพคันนี้นะครับ ไปไหนไปกันนะครับ ฝั่งนี้ก็เหมือนกันนะครับนะ ผมก็แซมไว้นะต้นชิดแล้ว นะครับ นะ
ตอนนั้น
สวัสดีครับป้าสร้อย
ค่ะถ่ายรูปใหญ่ ฝนยาวแย่แหละ
<laughs> ทำคลิปทำคลิปอ่าป้าสร้อยเพื่อนบ้าน
ฝนตกหน่อยก็ยาวแล้วย่า
ฮะ ฝนลงดีฝนลงดีครับ
เนี่ยมีอีกแค่เนี่ยมาแค่เนี่ย
เสาร์อาทิตย์นี้ได้ได้ได้เวลาแล้ว <laughs> ได้เวลามาตัดอีกแล้วครับ
อ่าฝนมันตกเลย
ครับ ที่จะคุยกับเพื่อนบ้านนะครับนะ อ่า ก็วันนี้ก็คงเอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับ ก็ให้เห็นความเขียวชอุ่ม นะของของหญ้านะครับ <laughs> อ่าไม่ใช่หญ้าอย่างเดียว ต้นกล้วยด้วยกล้วยก็ได้น้ำก็เจริญงอกงามดีนะครับจะเห็นว่า เขียวขึ้นมาเลยนะครับนะ โดยเฉพาะ นะต้นนี้ นะกล้วยเทพรสนี่ก็สูงยาวขึ้นมาเลยนะครับ อ่า ครับเออวันนี้ก็ขอ จบ การรีวิวเพียงเท่านี้ก่อนนะครับนะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมรับชม ช่องสวนเกษตรมือใหม่นะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ